ของลิซ่ากันก่อน
มากันที่เรื่องราวของซุปตาร์ไทยนะฮะ ที่ดังไกลระดับโลกนะฮะ น้องลิซ่า BLACKPINK ที่เพิ่งสร้างความฮือฮาให้กับชาวบลิงค์ทั่วโลกเลยนะครับ ด้วยการเปิดเปิดตัวบริษัทตัวเองภายใต้ชื่อ LLOUD นะฮะเพื่อทำกิจกรรมและงานเดี่ยวของตัวเองนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวดีให้ชาวบลิงค์ได้เอ่อใจฟูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มชื่อดังอย่าง เอช บี โอ ครับ ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า Original Series เรื่อง The White Lotus Season สาม นะครับ จะมีลิซ่าเนี่ยร่วมแสดงด้วยพร้อมทัพนักแสดงที่ประกาศรายชื่อไปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเลสลีเบฟนะครับแครีคูนฟานเจสโกคอนนี่นะครับผมนิโคคัตดูเน่รวมถึง สาม นักแสดงไทยครูเล็กภัทรวดีนะครับผมโดม เหตระกูล และเทมทับทิมทองที่จะมาร่วมแสดงด้วยนะฮะ โดยซีรีส์ The White Lotus Season สาม เป็น Original Series Comedy เสียดสีสังคมจาก เอช บี โอ ที่สร้างการันตีด้วยรางวัลเอมมี่นะฮะภายใต้การสร้างสรรค์ของไมค์ไวท์นะฮะด้วยโดยจะเริ่มถ่ายทำที่เกาะสมุย ภูเก็ต และกรุงเทพในเดือนนี้นะฮะแต่ยังไม่มีกำหนดการฉายนะครับ แฟนๆลิซ่านะฮะเห็นบอกว่างานนี้ตั้งตารอเตรียมชมผลงานรูปแบบใหม่ของลิซ่าได้เลย
แล้วก็ แฟนๆลิซ่าก็จะตามกันว่าเขาไปถ่ายที่ไหนกันเปล่า
เออ
ใช่ไหมฮะสามพื้นที่ด้วยกันนะฮะ
เขาบอกแล้ว
มีเกาะสมุยภูเก็ตแล้วก็กรุงเทพถ่ายทำภายในเดือนนี้นะฮะลิซ่าก็จะมาเมืองไทยเพื่อถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะ
เกาะสมุยภูเก็ต กรุงเทพ
ฮะ มีนักแสดงไทยด้วยก็ทางคุณเล็กภัทราวดี
The White Lotus อืม
แล้วก็พี่ดอมเหตระกูล แล้วก็คุณเทมทับทิมทอง
ใช
แล้วก็ลิ่ซ่านะฮะ